มันมีเต็มกับไม่เต็มด้วย ถ้าเต็มจะแพง ไม่เต็มก็
80 ปี อันนี้เท่าไหร่เนี่ยเพื่อน80 ปี
นี่7,000
กรมตำรวจ โสธร เงิน ถ้าต้องคำนี้เล่นเท่าไหร่150,000 200,000นะ
แสนก็บาท
สวัสดีครับ อันนี้ต่อจาก SC เพิ่งไปเดินสนามมา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรเพิ่มหรือเปล่า นะครับ นี่ หลวงปู่โต๊ะ หลังพัดยศอันนี้ หลังพัดยศ ตัวนี้วันนี้เพื่อนได้ขายไปเยอะป่ะสนาม
ขายไปประมาณ3-4 หมื่น
คนเยอะป่ะเนี่ยเพื่อนว่าคนเยอะป่ะวันนี้วันจันทร์
เยอะวันจันทร์คนแน่นอยู่แล้ว
เยอะเหรอ เอาถ้าปกติน้อยเนี่ยเหรอ
ปกติถ้าเป็นพวกวันพฤหัสพวกอะไรก็ไม่ค่อยไปกัน
อ๋อคือวันจันทร์นี่คนเยอะ
วันจันทร์กับวันพุธ
อันนี้
เน้นๆเลย
ไอ้สีขันนะองค์กี่บาทสีขัน
สี่ขันองค์ละ3,000
สีขัน หลวงปู่โต๊ะนี่สีขันปี23วัดประดู่
อีกองค์นึงจะถูกหน่อยอีกองค์นึงก็ไม่ค่อย
อันไหนอันนี้เหรอ
ใช่อันนี้ 2,500
5วางไว้ก่อนแบบนี้นะ แบบนึง หลวงปู่โต๊ะสิริขันธ์ ปี23
โอ้ไอ้กูก็เอากล้องไหนมา
นี่คือแบบว่าสดๆไปเลยครับ
โอเรียว
2,500 2,500กับเท่าไหร่นะสององค์
2,500กับ3,000
แพ้ทันหลวงปู่ นี่ไม่น้ำคู่เหรอ
ไม่ทำกู
บอกแล้วเนี่ยขี้มูกป่ะ
ที่มูกับปะ
ปู่ทิม วัดละหารไร่ นี่เพื่อนซื้อมาคู่อ่ะที่ผมเคยซื้อไปป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ คือว่าคู่กันอีกองค์จะเป็นบล็อกวงเดือนปะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยเนี่ย
15,000 15,000
นี่แม่น้ำคูนี่ใครมีอย่างนี้ส่งมาขายได้ บล็อกขี้มูก ซื้อจริงนะเนี่ยอันนี้ซื้อกันจริงนะไม่ใช่คอนเทนต์นะ ไม่ใช่มาถ่ายคอนเทนต์แล้วลงไม่ใช่นะพี่ แม่น้ำคู แม่น้ำคูเอาแบบว่าเน้นๆเลยดีกว่า ปี18วงเดือนไปขี้มูก ระหว่างนี้แพนกล้องไปดูก็ได้ดูพระ 15,000 ต่อ 80 ปีอ่ะเนี่ย
ใช่ของตำรวจ
นี่ไม่อันนี้ไม่ใช่คอสามเส้นเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ความแบบเป็น มันมีเต็มกับไม่เต็มด้วยถ้าเต็มจะแพง ไม่เต็มก็
80 ปีอันนี้เท่าไหร่เนี่ยเพื่อน80 ปี
นี่7,000
กรมตำรวจ โสธร เงิน ถ้าต้องคำนี้เล่นเท่าไหร่150,000 200,000นะ
แสนก็บาท
อันนี้อะไรเนี่ยไอ้ แม่ครัว
ไม่ครัว
บาจุดเหรอใช่
อันนี้จะเป็นบล็อกเป็น
80 ปี
นี้จะเป็นตาไก่
โสธร 80 ปี
อันนี้ บาลัง เจ็ดติ่งเจ็ดติ่งบาลัง
โสธร80 ปี เงินเท่าไหร่นะ7,000
อันนี้เป็น
80 ปีกรมตำรวจ นี่อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้พวกกลวยอ่ะ
เจ้าครัว
นี่พวกเงินอ๋อมันจะลา
กูได้
มันจะลานี่มันจะลา อันนี้อะไรอ่ะอ๋อพระเที่ยงเหรอ
ไม่อันนี้ล็อกเก็ตถักบทรุ่นแรก
หลวงพ่อแดง 8 เรือนเหรอ
8 เรือน
โอ้กี่บาทเนี่ย8 เรือน
3,800
พ่อแดง8 เรือน8 เรือนนี่องค์นี้สวยจริงแดงแป๊ดเลยผมว่าไม่องค์มันสวยด้วย8 เรือนอะ
ใช่มันเป็นผิวไฟอ่ะ
ผิวนะ 8 เรือน
มันเป็นผิวไฟ
รุ่น4อะปี13 8 เรือน
ใช่
พ่อแดงรุ่น4ปี13รุ่น4ปี13 3,800 3,800
พูดถึงพระก็น้อยนะ
นี่เน้นๆไงดอกพวกนี้เน้นๆงั้นอ่ะพวกนี้ ผาเน้นๆไง
เน้นต้องวางหน้าตู้
ตอนนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไร
มีแต่พวกนี้พุทโต๊ะได้ไปซะสอง
นี่
ผงนี่อะไรอ่ะ
ไอ้ฐานสิงห์
อันนี้อะไรนะ
ไอ้มันเป็น
เอาดูนะ
วัดเงินคลองเตย
ผมดูก่อนว่าอันนี้ผมซื้อเพื่อนมาหรอใช่ของเพื่อนผมดูก่อน
รุ่นใหม่
จำไม่ได้ว่าหลวงพ่ออะไรวะเนี่ย เอ้ไม่ใช่มั้งไม่ใช่เพื่อนเลย มันพระใครวะนานอยู่ผมนานมาก
นี่แต่โฟมแม่งมาติดผาหมดเลยงงว่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเงินคลองเตย
วัดเงินคลองเตยรุ่นใหม่
อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อสมเด็จฐานสิงห์
ฐานสิงห์พุโตะ
ถามจริงกูโต๊ะ
กล่องเดิม
อันนี้คืออะไรผมรู้เหมือน
เหมือน
ยันนะเหรอ
ยันนะ
นะ แล้วนี่กี่บาทองกี่บาทนะ
อันนี้องค์ละ15,000
ไอ้พันยศเหรอ
พัดยศ
ดอกจันมีดาวปะ
แต่ลุงมุ้งเหมือนมีดาว
อ๋อดอกจัน ดอกจันหรือดาวดาวอ่ะ
มีดาวนิยมอะ
ดอกไอ้ดาวมีดาว
ไม่มีดาวก็จะถูกหน่อย
โต๊ะ มันเหมือนราคาเท่ากันปะสองเนี่ยหรือว่า
เท่ากันเนาะ
ปี18เดี๋ยวลูกไข่ผนังพัดยศ มีดาว
เลือกความสวยเลย ดูแต่ก่อนตอนพางไม่ลงฟอร์มนี้ก็มี
เออนี่สวยนะ
17 18
เดิมเลย ลูกไข่หลังพัดยศ มีดาว
ตอนนี้พา
วัดประดู่ฉิมพี
มันราคามันซอฟลงมาเยอะเลย
โต๊ะ เดิมๆนะตรงเนี้ย ตรงนี้สวยกว่า โต๊ะ
มันมีความสวย
รูปไข่หลังพัดยศ18เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา15,000ใช่
ใช่ ก็เอาช็อตเน้นๆนะ
โต๊ะ
เนี่ยมีหลักแล้ววันเนี้ย ย่อยๆลืมหยิบมา
ต้องเอาผมใกล้ซื้อเนี้ยอยู่แล้วแหละ
มีแต่หลักอะ
องค์แม่งใหญ่จริงกูโต๊ะเนี่ย
ใหญ่
ใหญ่จริงกูโต๊ะเนี่ย
งั้นเลี่ยมทองนี่ถูก
ใหญ่อยู่กันอ่ะ ใหญ่จริงนะ
เลี่ยมทองต้องมี 5,000ถ้าเลี่ยมทองอะ ถ้าเลี่ยมทองอะเคาะ
มันได้มันว่าคนซื้อกูโต๊ะรุ่นเนี้ยซื้อมา
ซื้อเล่นเยอะ
อันนี้พ่อกลวยองค์กี่บาทเนี่ย
แต่มัน อันนี้องค์ละ1,500
เอาดี
ใช่
องค์ละ1,500
มันเป็นอันนี้เขาเรียกเป็นชุดน้ำท่วม ออกวัดลาดนัดดาหมดเลย
เรียกสิวลีเหรอ
ใช่อันนี้เป็นพวกกุไง
แล้วเนี้ย
ข้าวกุใช่
จริงเขาเรียกว่าผิวอะไรวะเพื่อนผิวอะไร
มันลงกุพวกเนี้ย ลงกุ แต่ถ้าแบบว่าจะเป็นเนื้อแบบถ้าออกน้ำมันเลยอ่ะจะแพง แต่ถ้าเป็นลงกุจะถูก
องค์ละ1,500เนี่ย
ใช่
ต้องเอาก็ต้องเอาอ่ะ พ่อกลวยสมเด็จสิวลีเอวใหญ่ด้วยอ่ะ
เอวใหญ่
ใหญ่หมดเลย
ใช่ มีเนื้อดำกันเนื้อขาว
สมเด็จสิวลีเอวใหญ่
พวกนี้มันลงกุไง
เอวเล็กจะนิยมว่ะดิ
เอวเล็กนิยมอ่ะบางคนเดี๋ยวนี้ก็เล่นเอวใหญ่นิยมงงไปหมดแล้ว
พ่อกลวย แต่เล็กนิยมกว่านะผมว่า
ใช่แต่จริงๆแล้วเอวเล็ก
นิยมกว่าอยู่แล้ว
นิยมกว่า
5บวกอันนี้อะไรมัน อะไรที่อะไรเพื่อนบอกไอ้รูปปุโตหน่อยอ๋อนี่เหรอเล่นแพงอ่ะ
3,000 กว่าบาท
อ๋อมีอันองค์เดียวแค่รูปอ่ะ
มีองค์เดียวล็อกเก็ต อันนี้กล้ามปูพ่อเงิน
แพงไหมในกล้ามปู
1,500
ปีอะไรเนี่ยนะ
ไอ้ที่มันใส่ซื้อไอ้ปี
กล้ามปูพวกเงินเหรอ อันนี้ก็ปูโตเหมือนกัน
อะไรลืมแล้ว แล้วรูปจานเหรอ เก็บไว้สองใบ
ปูโต
เนี้ยทั้งคู่พ่อเงิน
นี่ล็อกเรียกล็อกเก็ตปีอะไรนะ
เขาเรียกว่าตึกอ่ะ
ล็อกเก็ตวัดตึกเหรอ
21
องค์เท่าไหร่นะ
33
ล็อกเก็ตวัดตึกเหรอปี21เหรอ
ใช่
เล่นกันแพงไหมอันนี้ฉากอะไร
มันเป็นล็อกเก็ตใหญ่อ่ะ
เท่าไหร่3,300
ใช่
ล็อกเก็ตปูโต
ว่าตอนนี้ต้องมี5 พัน
วัดแดงวัดแดง อ๋อนี่มันวัดยาลานี่หว่าใช่ไหม อันนี้ปูอะไรนะ
พ่อเงินวัดดอนยายหอม
ก้ามปูอ่ะ
ก้ามปู
ปีอะไรวะพี่ใกล้กับเพื่อน ปี24กว่าวะหรือว่าหนึ่งหนึ่งกว่า
หนึ่งน่าจะหนึ่งกว่า
เพื่อนลืมแล้วแน่ข้ามปูปีแล้วจำไม่ได้ผมเคยซื้ออยู่
ลืมแล้วไปแล้วลืม
ปีอะไรวะ มันคือใบลานใช่ปะล่ะ
ใช่
ปีอะไรนะข้ามปูผมรู้อยู่นะ
เป็นเนื้อ
เนื้อพัดเหรอหรือใบลานใบลาน
ใบลานใช่
เท่าไหร่นะ
1,500
จำได้อยู่เคยซื้อแต่จำไม่ได้ว่าปีไหน
แต่เล่นกันไม่ค่อยแพงอะ ซื้ออยู่เพื่อนซื้อไปหลายองค์แล้วขายไปหลายองค์แล้ว
จำไม่ได้เหมือนกัน
บางอย่างแม่งไปจำพศด้วยก็ไม่ดูเกแทงเดียว
แม่งลืม
เราเล่นหลายหน้าจัด
แม่งพระแม่งจำแม่งไม่ได้
ดูแค่ เราซื้อก็ดูราคาดูเกแท้พอ
โต๊ะอันนี้เท่าไหร่อันนี้สมเด็จแหละฐานสิงห์กี่บาท
ฐานสิงห์8,000
อ๋อนี่มีกล่อง
ของเดิมสวยกิ๊บไม่มีกระท้อเลย
นี่เล่นกันเท่าไหร่นะอย่างเงี้ย
อันนี้10,000 กว่าบาท
เล่นแพงเงี้ย
ไม่10,000 กว่าบาท
แล้วช้างคู่กี่บาทนะ
ทั้งคู่อันนี้4,500
ช้างคู่กันไหนวะ มันบล็อกอะไรวะเพื่อน
มันไม่มีกล่องเลย
ช้างคู่บล็อกอะไรมึง
บล็อกมันจะเล่นแตกอะบล็อกแตกอะจะแพง
ช้างคู่ปี 26เนี่ยเพราะเงินเนี่ย
ใช่เพราะเงินฟังคาร
ช้างคู่ปีแล้วจำไม่ได้ปี26ป่ะ
26 ใช่
อันนี้บล็อกเลยนะ
นี่บล็อกธรรมดาเพื่อนถ้าบล็อกนิยมจะแพงกว่านี้บล็อกนิยมจะแตกตั้งแต่ปากลงมามือเลย
ทองเหลือง
Lost a diamond in my life. Now we're standing.